แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น มันเหียทิ่มสาย แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือนี้หัวใจ เอาไผ มาปน
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
จ้า
ครับผมครับก็แฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับวันนี้นะครับอย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับว่าพามาเยี่ยมจังหวัดบึงกาฬแล้ววันนี้จะพามาดูพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่จังหวัดบึงกาฬตอนนี้ยังมีอยู่ไม่กี่สวนนะครับคาดว่ามีเยอะไหมครับแม่ทางนี้
ประมาณสิบกว่าเจ้า
สิบกว่าเจ้านะครับอันนี้ก็เป็น
ใช่
ยังไม่เยอะนะแต่คาดว่าจะเป็นพืชตัวใหม่ที่ทางชาวบึงกาฬเนี่ยจะให้ความสนใจเยอะมากครับก่อนที่เราจะมารู้จักทุเรียนเดี๋ยวมารู้จักท่านเจ้าของสวนหนึ่งในไม่เกินสิบคนหรือยี่สิบคนของจังหวัดบึงกาฬครับ
อืม ใช่
อ่าคุณแม่แนะนำตัวหน่อยทักทายแฟนคลับสักนิดนึง
อ่ะ อ่าหนูชื่อโสภาพร้อมพันธ์
อ่า
จ้า
คุณแม่โสภานะครับก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนวันนี้ตอนนี้ทุเรียนอายุกี่ปีแล้วคุณแม่ครับ
จ้า อ่า สี่ปี
สี่ปีแล้วนะ
จ้า
ครับโอ้โหก็จัดเป็นแล้วมีคนที่แบบได้ผลผลิตมาบ้างหรือยังครับ
มีมี
มีมามี
มีของอา
มีของอาได้แล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างชิมหรือยัง
จ้า กินแล้ว
รสชาติ
อร่อย
อร่อยนะ
อ่า
สู้ศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟกับทุเรียนจันทบุรีก็ได้นะ
ได้ได้ได้
ไม่ต่างกัน
ได้นะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ทาง
ได้
บึงกาฬก็มีเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นบางส่วนบางส่วนแล้วนะครับ
จ้ะ
ก็วันนี้นะนอกจากมาเยี่ยมสวนแล้วเนี่ยเราก็จะมาแนะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำสวนทุเรียนและการใส่ปุ๋ยนิดหนึ่งนะแม่
จ้ะ
ทุเรียนนี่เขาจัดเป็นพืชของไอราชาแห่งผลไม้แล้วก็จัดเป็นพืชที่เราจะต้องดูแลอย่างอย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทุเรียนนี่ตั้งแต่แตกใบอ่อนมาปุ๊บเลยเนี่ย มีศัตรูเลยใช่ไหมแม่มีไหม
ใช่ใช่
เรื่องเพี้ยไก่แจ้เอ่ยเพี้ยไฟเอ่ยตัวสีขาวๆเนาะ
เชื้อรา ใช่
ครับนี่ก็คือแมลงศัตรูพืชแต่ตัวที่ร้ายหนักในทุเรียนก็คือ
แมลง
โรครากเน่าโคนเน่าและก็ผลเน่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็มากับเท่าแก่นะครับร้านไทยเจริญหมอฟานนะครับ
รากเน่า
ครับผม
ก็จะมาแนะนำสินค้าคุณแม่หน่อยแล้วก็เห็นต้นทุเรียนนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งทุเรียน นะครับวันนี้ก่อนที่เราจะแนะนำไอจะแนะนำสินค้าให้หมอฟานแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยกำกับแล้วก็จะบอกวิธีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนสักหน่อยหนึ่งนะครับแม่
จ้ะ
แม่อย่างต้นทุเรียนนี่อ่าอันนี้คือกิ่ง ปกติทำไมไว้กิ่งเยอะขนาดนี้ครับแม่
ไม่รู้เห็นเขาไว้อย่างนี้ก็ไว้ตาม
เห็นก็ไว้งี้ไว้ตามกันเลยเนาะครับทุเรียนนี่มีอยู่ศัตรูพืชเอศัตรูอยู่ตัวหนึ่งที่ที่เจอปัญหาเยอะแม่ก็คือเรียกว่ารากเน่าโคนเน่า นะครับเพราะฉะนั้นการกิ่งไว้กิ่งทุเรียนนี่ อ่าทั้งข้างล่างเลยนะแม่เขาจะไว้จนสูงมาประมาณสักหนึ่งเมตร นะเราจะสูงจนหนึ่งเมตรถึงจะปล่อยไว้อย่างอันนี้นี่ถือว่ากิ่งเยอะถ้าแม่ใจถึงนะแนะนำให้ตัดกิ่งพวกนี้ออกเลยนะแม่
จ้ะ จ้ะ
นี่เลยพวกนี้กิ่งออกเพราะเดี๋ยวเวลามันออกลูกลูกมันก็จะห้อยมาตรงนี้ปุ๊บราไอ้ที่ว่ารากเน่าโคนเน่าเนี่ยมันอยู่ที่พื้นดิน
จ้ะ
แล้วมันจะกระเด็นโดนโดนปุ๊บนี่มันจะติดเชื้อได้ง่าย
อืม
แล้วไอ้โรคราตัวนี้เนี่ยทำสวนทุเรียนเจ๊งมาเยอะแล้ว ร้อยต้นพันต้นที่มันกินหมดเลยนะแม่นะ ครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นไปได้นะถ้าแม่ใจถึงหน่อยนะแนะนำให้ตัดกิ่งเล็กพวกนี้ออกหมดเลยนะแม่นะ
อืม จ้ะ
เลี้ยงไว้ประมาณสักเม็ดหนึ่งเนี่ยประมาณสักเม็ดหนึ่งประมาณนี้แล้วไม่ค่อยค่อยๆทยอยไว้กิ่งเรื่อยๆนะครับก็วันนี้อาคุณหมอฟานทางนี้เลยครับ
ครับผม
นะครับอันนี้ก็บอกแม่โสภาแล้วนะครับการตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวหมอฟานก็จะมาดูแลสวนมาเยี่ยมมาสวนแม่บ่อยๆพอดีมีปุ๋ยอยู่ตัวหนึ่งแนะนำคุณแม่หน่อยนะแม่
ครับผม ครับผมอ่า
จ้ะ
อ่าอันนี้แล้วก็เขาเรียกว่าปุ๋ยดาวอวกาศ
ครับ
อ่าปุ๋ยดาวอวกาศตัวนี้นี่เป็นปุ๋ยเคมีที่ผสมอ่าเคลือบสารอินทรีย์ในตัวเลยไอสารอินทรีย์ตัวนี้นี่สำคัญกันในดินมากสามารถลดการระบาดของโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในปุ๋ยดาวอวกาศแล้วเป็นปุ๋ยละลายช้าแม่
จ้ะ
ใส่ปุ๊บนี่ไปเรื่อยๆกว่าจะหมดฤทธิ์นี่ก็ประมาณสองเดือนนะแล้วก็ช่วงแม่ช่วงแรกของแม่เนี่ยยังไม่ต้องไว้ลูกเยอะนะแม่นะ
จ้ะ
เห็นต้นใหญ่ๆมาเราเสร็จนี่เดี๋ยวถ้าเกิดไว้ลูกเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะรีบไปหน่อยต้องประมาณสักเจ็ดปีโดยประมาณสิบปีนี่ไว้เต็มที่ได้
จ้ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นี่เลี้ยงใบเป็นหลักกับเลี้ยงกิ่งให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้ให้ดีนะครับเพราะถ้าเราไว้ลูกเร็วเกินไปเดี๋ยวต้นมันจะแคกแกร่น นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระบบรากของทุเรียนเนี่ยสำคัญมากเลยวันนี้ก็เลยจะแนะนำตัวดาวอวกาศนี่นะครับ
จ้ะ
ก็ให้แม่ใส่ เดือนละครั้งก็ได้หรือสองเดือนครั้งก็ได้เพราะว่าตัวดาวอวกาศนี่มันเป็นปุ๋ยละลายช้าเป็นจัดเป็นปุ๋ยเคมีนะแม่สูตร แปดแปด
ต่อไป
แปดหรือเรียกว่าตองแปดก็คือบำรุงทั้งใบระบบทั้งระบบรากแล้วก็ปรับปรุงดินในตัวทำให้ลดการระบาดของรากเน่าโคนเน่าได้
จ้ะ
นะครับอันนี้ก็หมอฟานฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมก็มีอะไรแนะนำสักหน่อยไหม
ก็จะมีตัวอีกตัวนี้ไทยแคป
มีอะไรแนะนำไหม
อ๋อมีไทแคปอีกตัวหนึ่งอ่านี่ไทแคปตัวหัวเชื้อเคลือบเม็ดปุ๋ย
ครับผม
นะครับทำให้ปุ๋ยเคมีที่แม่ใช้อยู่ทั่วๆไปเนี่ยมันค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แน่นอนเนี่ยทำให้ระบบไอ้ระบบดินเนี่ยร่วนซุยมากขึ้นพอดินร่วนซุยเนี่ยรากมันก็จะเจริญเติบโตได้ดี
จ้ะ
นะครับตัวนี้เคลือบเข้ากับปุ๋ยเคมีนะครับคุณแม่ครับ
จ้ะ
ครับนี่ก็เดี๋ยวหมอฟานก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับนี่ก็คือสวนทุเรียนของจังหวัดบึงกาฬนะครับแฮปปี้การเกษตรนี่อยู่กับนาข้าววันนี้เราพามาเยี่ยมสวนทุเรียนกันแม่
จ้ะ
เดี๋ยวต้องติดตามตอนต้องมาขอชิมหน่อยว่าสู้ทุเรียนภูเขาไฟกับทุเรียนจันทบุรีแล้วก็ทุเรียนทางใต้ เป็นโอ้เป็นของแม่นี่เป็นระดับแนวหน้าเลยเนาะ
ทำไม
ของที่ปลูกกันเนี่ยนะของของจังหวัดบึงกาฬนะ
อ่า
นะ
ก็ทดลองดูอะ
รอกี่ต้นแม่กี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ว่ามา เนี่ยก็ประมาณร้อย
ประมาณร้อยต้น
ค่ะ
ร้อยกว่าต้นนะ
โอ้โหร้อยต้นนี่เตรียมเงินล้านได้เลยนะแม่นะอ่าอีกสามปีนี่เต็มที่เลยนะครับครับก็อันนี้เป็นสวนทุเรียนของจังหวัดบึงกาฬนะครับเดี๋ยวจะให้คุณแม่ได้ทดลองหน่อยไหมครับ
ครับผมตัวนี้เอา มาให้แม่นะครับทดลองครับผมแล้วก็บวกกับตัวไทแคป
จ้ะ อ่า
ไทยแคป
ครับ
อ่ามีไทยแคป
อ่าตัวไทแคปนี้แม่ไม่ต้องผสมกับตัวปุ๋ยดาวอวกาศแล้วนะครับ เพราะมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้สำหรับใส่ได้กับ
จ้ะ จ้ะ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
จ้ะ
เคมี
ทุกตัว
ปุ๋ยเคมี
อ่าเคมีทุกชนิดเลย
ครับ หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องคือหนึ่งกิโลนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ ตัวนี้จะทำให้
ลดการระบาดของพวกรากเน่าโคนเน่าในทุเรียนได้
ระบาด ครับ
นะครับตัวนี้เผื่อแม่อยากมีบุตรส่วนตัวนี้นี่ไม่ต้องใส่มันมีอยู่แล้วเป็นแบบเม็ดอันนี้เป็นแบบผง
ตัวนี้นะครับ ครับ
นะครับตัวนี้นี่ยอดเดินดีมากแม่แปดแปดแปดถ้าแม่อยากให้ทุเรียนเดินยอดดีๆนะต้องตัวนี้เลย
เหรอ
นะครับเพราะช่วงเร่งต้นยอดเดินรับรองแม่จะตกใจแล้วยอดมันเดินไม่หยุดเลย
อืม
นะครับแต่พอเป็นหน่วยแล้วเราก็จะให้หยุดแต่นี้เป็นสลับเร่งต้นเร่งใบเป็นแรกๆอยู่นะครับนี่ก็คือดาวอวกาศอ้าวให้คุณแม่เลยเดี๋ยว
ครับ ครับ
เดี๋ยวถือไปให้คุณแม่ด้วยอ้าวมาคุณแม่ ได้เอาไปลองใช้ดูนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์นะครับ ปุ๋ยดาวอากาศ แล้วก็ไทแคปแฮปปี้เดย์นะครับ ก็มีจำหน่ายที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาแปด อ่า บึงกาฬนะครับ อยู่บ้านสามแยกนะครับ
จ้ะ
อ่าอยู่บ้านอะไรบ้านสามแยกเนาะ
ครับผม สามแยกสีชมพูนะครับ
สามแยกสีชมพู
อ่าครับ
ครับ
อ่าครับคุณแม่รู้จักอยู่เนาะ
ก็อนาคตก็จะมารบกวนแม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมีอะไรโทรปรึกษาได้นะครับ ผม
จ้ะ
ครับ
ครับเรื่องทุเรียนครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีคร
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะ